สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีแยมแรกๆพี่น้องอยากกินสมมือนี่พี่ไมส่สิมาขอ,อนแเสนอเมนูที่ฟังไทยนะจะาบม,มีบ่เอายจะมีอยู่หรเนาะไปไปไทยบ่เคยเห็นเมนูนี่จ้าเผื่อเนาะพี่น้องก็ไป่ได้เขาหว่าเขากับบุกุส์ FC บางคนผลัดซจจิบบุูุแต่ว่าบางคนผลันกะซิฮูอะไรพี่น้องแมนแมนคนกับบุกุบบ แต่า่าผนกระสิเคยบังคลิปได้หลายชอ่องเลาะทุกสองตองมี้นะแมนแมนทุกสองตองอ๋อได้เข้ามากินนี่เป็นอันนี้เนาะพี่น้องดอกพักกระโดนก็นคือ,อดอกพักกระโดนโคมันจะเป็นเป็นอดอกจังซีพี่น้องดอกเวลาเวลายน่านี้มันสิบเป็นดอกเมยพักกระโดนบันดาเวลานะลมมากมันก็สีล่นพี่ลมมันมันหลวงเนาะเหิดจากมันหอดมันหอนี่มันก็ล่นพี่น้องดอกพักกระโดนนั่นกรค,คือสิไม่เห็นเมนู ส่วนขี Alors, ่เหลาเนาะพี okay. okay. ่น้องแต่ว่าข้อมือนี้พิเศษมีดอกพ่อกะโดนใส่เหลาเลยใส่เสือบ้างพี่เนาะมือนี้มือนี้อีแม่ไปแล้วไปหวานโฮคแล้วก็เลยเก็บมากกระป๋องก็เลยไปเอากลับพี่เนาะเอามาตำใส่เพื่อให้ขี่เหลาขอางข้ามันเขียนขนเนาะเกิดจะกโบราณหอกเนาะคนเก็บมาได้ขี้ดินเลยตัปมาเดียวเาแล้หมมาเดียวว่ะ กระโดมันเดิมเริมสิแก่เมันดนะแก็เริมแก่เนอยกเคกินดจอดจะเสือบเเขาไ่เคยกินเขา่เยกินที่เราไ่เคยตำพักกระโดนใส่ตำใส่หมักเบื่อกับมักซีดาเบือหมักซีดามา ใส่เพื่อว่าให้คิดเอาคุณภามันเข้มข้นกว่าก่อนม้กเลจ้ะ วัสด,ดีเด้อพระพี่น้องมีโล่อะไกินสมิตไหมได้การการินมันยากกินสมไปแต่ได้ยังหลอดหนึ่งก็ะกรูปห่วงกินแจกห่วงไปไม่หลดไม่ร้ายนะเครื่องปรุงของขา้าวกรมีเกอคืออยังเครื่องเคี่ยวมวนเครื่องปรุงมีผักหอมปนมีผักซีซีเลาฟมีผักหอมปลอมแล้วก็มีถั่วในกะทิที่สุดเด็ดก็คือ เพิ่มความเข้มข้นเนาะพี่น้องตามดอกกระโดนโขกกันดอกกระโดนน้ำมันเป็นสีแบบหนึ่งแน่นอนเลยจ้ะดอกกระโดนน้ำมันสีเป็นย้อยคล้ายดอกคูดเนาะแต่ว่าย้อยแบบดอกคูดแต่ว่าหนาตามดอกคือกันดอกพี่น้องเป็นพัวอย้อยเป็นเป็นเป็นพัวแบบดอกคูดแต่ว่ามันสีเป็นดอกสีแดงแดงแล้วมันกัสีโคนใหญ่ก่าดอกคูดเนาะสีเป็นย้อยเป็นย้อยเป็นย้อยถ้ากระโดนน้ำถ้ากระโดนโขกมันกัสีเป็นดอกแบบนี้ละพี่น้องที่พี่บอก คุ้งเลยเจ้าอะคุงเลยะือคุงันนี่แหละแา,าให้เจ้าซะถ้าใขีเบิ่งแบบมีที่พุงเด้อพี่เองอยูยูฟังไทยจะหูว่า,พ,วาพิ่นตบ่ได้ได้นะี่พิด่ดกินมาตาต้มเป็ถึงจับยูว่า้าตุมไรชื่ไาวมีพงพี่น้องเอยต้องใสุ่่งน้ต้องมีมาพ่งเนาะ แต่ว่าท้ม่พบขุ่งเที่ยงให้แกใส่ผงแค่กี่รอัน่ะสิเปลืองเครื่องเนาะเปลืองมาพีกเปลืองข้าวกลัวเปลืองปลาแดกเปลืองเป็นนัวอันรับแดกใส่ข้าวกลัวก่อนเลยบอกเป็นยังแดกแบด้นะเป็นยังก่อนก็ได้มันเป็น เปลืองเครื่องปรุงเนาะเปลืองเครื่องปรุงเซิมเาเนะเนวดเออเจาเขาคือบาซิมขีดเอกากนดิมะจังสีเหือหปรุงแล้วตมเหลาเนาะทำมรานตมเหลาอืมสมมะ่บสมวันสมหวานเอานเาบันตาลได้อืมอเหลาแล้สุสีแสบเกิดจ่อยเขาอยากีดเหสาเหาษบตานน้ำตาลอม ขี้เราแซ่บวันนี้อุ้งอะเนาะอธิบายรสชาติของขี้เราให้เอฟซีฟังเมื่อกี้จ้ะเอฟีบอกจะไงคือเนาะมันบอกคืออีย่างที่เขาเคยกินมาอะไรพี่น้องเคยกินยังเราเรายังเคยเราให้ค่ะเคยกินบอกเราให้ขี้เกียรต้องเถื่อหค่สติ๊กไทยเนี่ยบขาเขาเคยกินเราให้แซะวันนี้ขี้เราแล้วเราให้ปกติให้ขี้เรามันสีสมเนาะอันนี้ขี้เราหวานบังอันกัดสมหรือว่าเข้าปลาไปเฮงเมื่อกี้จะเป็นยังสม อืมก็นน้ำคนมักเป็นน้ำตอนมักอืมเหล่าร้อนในเซียบได้แดนี่ขีดอะขีไม่ยังแสบอ่ะบอกคือตัวเองกินเหล่านี้เนาะเคยใ้ขีดแสีบตอนไม่เสียบบอกคือ <c oughs> ตัวเองกินเหล่านี้บได้ก,กินเหล่าด้วยพี่น้องบ้ว่า,าส้มสีสบซืออต้องสีสบซื้อ ใครมาเที่ยวแล้วตรงเด็กกินเดาด้วยกินขี้เหลดาด้วยพี่น้องเนาะอาหารแบบจังสิหูรสดศาลเป็นยังไงเจ้าสิหูว่ามันเป็นยังไงไปไทยกับเรเคยเห็นข้าวเจ้าคายจักเดื่อไเดี๋ยจ้ะพี่คายเห็นชาวคนละคนสิขาดีนะคนละที่เห็นงานอยู่ไทยเนาะแ่นเพราะคนละอยู่างไก่ขึงอดีตสั่งอาหารใครคงกินเแล้วแหละในาระเทศแบบที่เขาบ่เห็นคือขี้เดาอ้ แะสิไปเอาขี้ดาไมาได้ใส่เฮ้ยฝั่งไทยเขาผลิตตุ๋นเหล่าเฮ็ดขี้ซ่าเอานะขี้ซ่ามันกับวุ้นเส้นก็คือเหล่านะกับว้เส้นอว่าคีซ่าหั่นก็คือเอาเหล่าผสมกับน้ำมะขามตุ๋เนาะตุ๋มะขามเปียกเดียวกรุงร้ายเตถอะค่ะตุเวลาเไาเใ็ดขี้ซ่าเหาเอาเหล่าเว้แมนใส่เหล่าผสมเข้าไปกินได้กับเม่าเลยจ้ะใส่พวกไอ้หม้อยไว้หมัเหากับเพิ่มเผื่อให้เขา มันกับโมเมน่าแท้ๆนี่ด้นะมันกับเป็นแบบว่าคองกอมเล่นสอันนี้ปลกมาจากซีสเกตเดิอพี่น้องซีเบอร์ละีไปซีสเกตอีกแล้วว่าเปลัดปหลกดิีเบอร์แต่ซไปซีเอรีสเกตอกันน้ำตาลในตู้เย็นด้อ ส่วยขิดาวมันตกใส่ประแดดได้ไรฮะเมื่อเราแดกหันฮะเบิร์ดแดกไอพีงเราไปวบดขวดแดกเบิดทงเบิร์ดอเดกมันอะคือเก่าอยู่เลยม่มีไคกินเหลาเนาะพี่นนอง ให้เอาเหลอามากินอยู่เพื่อนอยู่บ้านมอมิไฟกินพี่น้องกินไม่มาซื้อมาซซีพี่น้องแต่ว่าไครซื้มากินก่อนเขานะเาจะเป็นคอ,อยให้คนกินเหล่ากินเบียร์บปเป็นกินเป็นอยู่มันถ้าคอยหูซื้อว่ามันคมแห้งเคอยดูว่ามากึน้นเพื่อนบอกให้มากินนะมิจเตอ,อ,อีพ่อเนะอยอยาะมากินเหล่าเนาะแต่เขาไม่ไปทำกับเขาเนาะแม่นข่อยันหุ่นเดิมมาคอยเทาไว้ห <laughs> ุ่นเดิมเขาซือีกก้อยอนะีกก้อยหน่ออีพ่อ <laughs> เวันเปลกเลยลงเลยเนาะเอาลงเลยอันนี้เข้าเลยนะีลก่อน,อกกด,นอดอกกระโดนดอกกระโดนน้ำเป็นสีสมพูเลยนเนาะแก่ใจ อย่าใจขอโป๊กคิดนะหนึ่งสองสามแล้วเนหอมกับพักซี่ <laughs> ทำเห็ดเกลือหมูเลยทำเห็ดเกลือหมูทำไรแตกส,วส,วส,วสว่วส่วนส่วนน้ามหนไปจักปี หน่อยเขายังคอยตื่นชามหูดูชักคอยเด้อระวังมันเหี้ยว FC แบบว่าขาเคยกินกับร่งคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องแบบว่าอยากหูว่า FC อยู่ฝังไทยเพิ่นจะเคยกินอยู่เนาะพี่น้องอยากแบบว่าอีสานหนเพิ่งเคยกับสนะมิ่งนะถ้าฟังอีสานหันนะสิเคยอยู่ออเคยเป็นบางคนเนะาะ น้ำหน่อยบอหน่อยกัตืมนํำตืมเขาต้องฟุงตางที่เขาใช่นาะหน้าตาหน้าหิ้วบสวยคิดเราเี่ยวีสิมาละจะพักสวยพักเมียงถเอิเหนียงนะแน่นบอกคนตเป็นเหนียง

กวางอยู่อ่ะเด็กมาทอยมานได้บอลอือคะแนนตดรายการสุดมันแบ่งอะไรกันจ้ะอาหารดีอาหารดีแต่อาหารแซฟเซฟอีเอ้ยอีอีอีดีนะดีนะ ดีนะดีนะพี่ดาใส่เด็กชายป่านบรรยากาศน้อพี่น้องย่ำเล่งๆอยู่บ้านกับสิประมาณนี้แหละมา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 เด้อพี่น้องมาเด้อยับขาวบีเสื้อแาบบี้เอาออกโ็่นออกกโดนเต้เดียใช้สับะท bày chung phòng, bày bên chung phòng, mẹ đi, các bạn nhóc, học bèn này giờ à. à. <laughs> đi đi lại, để xài bèn, bày đấy, bò đế, bèn ngọc súc bao này lần này còn nhang xài, còn nhang nhặt lại các bạn, u nó

ไอ้หนยเดกใช้ห่ะแล้วินก็บอกดีื่าบ่ป๊อน่ได้ละแต่ดดมาดูมาดูเลยวันดีเด้อพี่น้องสายดีป็นกรสวายดีเป็นลกน่แะมากกเลัวกินเดาใ่ะเือ่ในบใส่ดอกพะกระโดนโอ้ดอกพะกดโดนสมกคมเด้ใช่ไ่มให้ทคร ตาต้าตังไหมเ้ยพี่มเยงจองจเ็จี่แคู่เราเราพี่พี่จัไปไหนนะหนักไปมากเลยพี่นอันนี้ขีดีมันกินหนักมากแต่ต้องแง นี่เมืองนางที่เราแล้วเขาบอกอ้น้ำมันถึแต่มันถึงเมื่เไรมันไปเอาตังค์มากับจางจางจางปลาปลาอ่ะแต่อีอันนี้มันโมฮาสอภัยมันไปเอาตังค์มากกูว่ามันจะมาเห็ดหยังว่าแต่มันเอามันมันเอามาง่อยขึ้นนี่คือฉลาดเลยมันบโมฮาสอภัโอ้มันเก่งเลยอีอันนี้เก่ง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 น้องสายบานน้อ มนาแล้วเพื่อวก็โดนน้ำนะยู่ที่สองมมงน่กินได้กันได้ยกที่หนึ่งที่สองใก่มแม่ลูัวาไปนพูดอยาไปกุงเทีอยากไปเลยัวเห็ดกินได้แล้วอยู่แค่นียาไป

ทเนกินมากแล้วกินสเกินหนามากแล้วากินขี้น้อยนะจังกินตรืงองามห้ขี้เราเนาะกินนามมากแต่ต้องแหงว่ากินขี้่งต่้งหากก็คือแบบที่ได้แ่วบอกาะ มกขี้อ้นมีว่าพักกันเลยเนาะกิ้องไปิ้มชาติิ้ามีประโยชน์นมีเนื้อกับใบชีดาประโยชน์เอาพักเป้องกินอย่างเดียวเคยักอย่างเดียวให้อมีเนาะนี่อ ไม่ใายอยู่ว่ายู่เหบคบที่ลาที่ลาเน่อยเขาผสมหรอเขาต้มเอเขามบเขาไม่ายขหลับต้มอเราข้าวอันนี้เคยที่ก้นไม้อะไรยู่แหลเขาไปเตุมเอาเราข้าวอันนี้สิเรามเป็นขวดค่่เหอทงงานเนาะเขาก็ตมเนี่นี้นเ็นะเอาเขาก็สกัดออกมาแบบนี้เห็นตุสีเขาก็ไปกินเง็ุ่มุ่ยตุ่มนุ่าเุ่ các bạn thấy khoái không ngấy mệt đấy bà đặt cái bàn các bạn được một thêm và có được như thế nào àm lấy để vào thêm เาตอ่าป้งิดคลิปก็อาไวไว้แต่ก็กินอิ่มแล้วพี่น้องแซบเป็นแซบแต่ก็สิพลาดร้านมาปิดคลิปอะสำหรับคลิปนี้นี่เอาแบบว่านี่สำหรับคลิปนี้ น้องโอนขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง <c oughs> เอาไว้เจอกันใหม่เด้อทุกๆคนคลิปหน้าเด้อถ้าสนใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโอนเนอเด้อก็ได้ก็แชร์เด้อพี่น้องเด้อก็ติดตามน้ำเด้อเอาไว้เจอกันไหมคลิปหน้าเอาบายบายนะดีบายบาย,บาย กดไลค์กดแชร์เป็นกำใจเป็นกำรังรังรังใจให้ อ้นเน่เด้อพี bye. Bye ่น้องป่าลุงนุบนตีนบบนาาย